Bonsai Biker สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับต้นโพนะฮะ วันนี้มีต้นโพอยู่ประมาณ2แบบมาแนะนำนะครับ ผมเห็นในกลุ่มบอนไซมือใหม่นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆที่ไปดึงต้นโพจาก ข้างทางมานะฮะ ดึงจากข้างทางมาแล้วก็คือดึงมาแล้วไม่มีดินมีแต่รากนะครับ บางท่านไปเอามาก็ไม่มีรากนะครับ คลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิปเริ่มต้นให้ดูนะครับ อันนี้ผมดึงมาก็ไม่มีดินติด สักนิดเลยนะครับ ผมดึงมาปุ๊บผมก็แช่น้ำไปเลยล้างรากอะไรออกหมดเลย คือไม่มีดินเลยนะครับ จะทำเป็นคลิป ตัวอย่างเลยนะครับ คลิปเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าโพได้อายุนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ยครับ ผิวเขาจะขาวนะครับ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ตอนตัดรู้เลยนะครับว่าแข็ง ไม่ตายนะครับ ต้นโพไม่ตายนะครับ ไม่มีดินไม่ต้องขุดตุ้มนะครับ ผมเอากรรไกรไปตัด มาเลยนะครับ ไม่ตายนะครับ คลิปนี้จะพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับว่ารอดนะครับ ผมคิดว่ารอด ผมมั่นใจว่ารอดนะครับ เนี่ยครับ ผมได้มา2แบบนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ได้มาพร้อมกันนะครับ ผมเอาลงกระถางวันที่ วันนี้นะครับ วันที่ เดี๋ยว วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย แต่วันที่10นะครับ ผมเอาลงกระถางวันที่10รอดูนะครับว่าอีกกี่วัน เขาจะ แตกยอดให้เรานะครับ เห็นมือใหม่หลายๆท่านนะครับ ในกลุ่มบอนไซมือใหม่ หรืออาจจะเป็น ท่านที่เก่งแล้วก็ได้แต่ยังไม่เคยเลี้ยงโพนะครับ นี่คือดึงมาเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ดึงมาแล้วก็ตัดนะครับ อันนี้ก็คือตามจริงผมน่าจะตัดทดให้สั้นลงนะครับ แต่คือ โพนี้เป็นโพที่เกิดตามธรรมชาติครับข้อตาเขาจะห่างนะครับ ผมก็เลยต้องเผื่อยาวๆหน่อยเพราะข้อตาเขาห่าง โพตัดตรงไหนก็แตกตรงนั้นนะครับ ข้อตาอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อีกข้อตาหนึ่งจะอยู่ด้านนี้นะครับซึ่งมันเฉียงไปด้านหลังนะครับ ผมก็เลยตัดสูงหน่อย ก็อนาคตถ้าเขาติดแล้วเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ นี่ครับสำหรับเพื่อนๆที่ไปดึงโพมาจากข้างถนนนะครับ ไว้รอติดตามชมนะครับว่า จะรอดหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ แล้วผมก็มีโพอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็ดึงมาเหมือนกัน จากข้างทางนะครับ ผมทำเกาะหินเป็นโพจิ๋วนะครับ ตอนนี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำไว้หลายแบบนะครับ ต้นโพเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม ก็ทำไว้หลายแบบ ทุกต้นไม่มีการขุดนะครับ ผมดึงมาล้วนๆนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ดึงมานะครับ ดึงมาแล้วก็มาทำเป็นเกาะไม้นะครับ ส่วนต้นนี้ 100% ครับ ดึงมาครับ ติด เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีอีกหลายต้นนะครับ ต้นนี้ก็ติดแล้วนะครับ ต้นโพ ไม่ตายนะครับ และกิ่งที่ว่าจากต้นที่เราดึงมาแล้วผมก็เอามาชำต่อนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเป็นกิ่งนะครับ ติดนะครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไปดึงต้นโพมานะครับ อันนี้คือกิ่งที่เราคัดแล้วไม่เอาผมลองมาเสียบ ปักชำใส่ดินดูนะครับก็ติดนะครับ อันนี้ก็ต้นไก่นะครับ ต้นไก่ก็รอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู มารอติดตามชม2ต้นนี้นะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้สวัสดีครับ